สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะพามาเช็ค LINE นะคะ เครื่องใครที่ใช้ LINE นานๆ แล้วเครื่องช้าเครื่องอืดกว่าจะเข้า LINE ได้โหลดเป็นพักๆเลยนะคะ เราเคยเช็คกันไหมว่า LINE ในเครื่องเราเนี่ยกินพื้นที่ตัวเครื่องไปเท่าไหร่ บางคนใช้ไปเดี๋ยวความจำเครื่องเต็มลบแล้วก็ยังเต็มลบแล้วก็ยังเต็ม แต่ลบแบบไหนไม่ให้เต็ม ลบแบบไหนเห็นพื้นที่ว่างชัดเจนนะคะ เราสามารถลบตามแชทแยกได้นะคะ ว่าจะเอาอันไหนไว้ต้องการที่จะลบอันไหนออก อันไหนที่ไม่มีประโยชน์ลบไปซะเพื่อที่จะเอาพื้นที่นะคะ ความจำเข้ามาที่ตัวเครื่องให้ได้มากที่สุดนะคะ มาดูวิธีลบกันค่ะ มาดูวิธีเช็ค LINE ค่ะ LINE ถ้าเครื่องใครช้านะคะ LINE อืดมีปัญหาต้องการที่จะแก้ไขนะคะ วิธีเช็คเบื้องต้นเข้าไปที่แอป LINE เลยนะคะ จิ้มเข้าไปเลย พอเราเข้าไปที่ LINE นะคะ ให้ไปที่ตั้งค่านะคะ รูปฟันเฟืองด้านบนขวามือสุดเลยนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ พอเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วให้เราไปที่หัวข้อแชทนะคะ เลื่อนไปที่คำว่าแชทค่ะ นี่แชทอย่างเดียวนะคะ จิ้มเข้าไปที่แชทเลย พอเข้าไปที่แชทให้เราเลื่อนดูรายการนะคะ ว่าต้องไปที่หัวข้อไหนให้ไปที่หัวข้อลบข้อมูลนะคะ บางคนตกใจจิ้มแล้วกลัวข้อมูลหาย คือจิ้มเข้าไปข้อมูลยังไม่หายนะคะ เข้าไปเช็คก่อนว่าข้อมูลไหนสำคัญ ข้อมูลไหนที่ไม่สำคัญลบออกได้นะคะ เพื่อที่จะให้ LINE เราเปิดใช้งานได้ไวขึ้นนะคะ จิ้มเข้าไปเลย เข้าไปที่หัวข้อลบข้อมูล พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฉพาะแอป LINE อย่างเดียวเราใช้ไปเท่าไหร่นะคะ ของแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะ ของคนใช้มากใช้น้อยต่างกันนะคะ อย่างตัวอย่างเครื่องเราเนี่ยใช้ไปแล้ว LINE อย่างเดียว9กิกกว่า ไม่รู้เต็มอะไรนะคะ เราสามารถลบได้นะคะ เข้าไปเช็คเลยว่ามันเต็มที่อะไรนะคะ ตัวข้อมูล cache ตัวนี้ก็คือจะเป็นเวลาที่เราเปิดเข้าใช้งาน LINE แต่ละครั้งนะคะ มันก็จะสะสมเก็บไว้ เราสามารถลบ cache ตรงนี้ได้นะคะ กดลบได้เลย ข้อมูลไม่หายนะคะ ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ LINE ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แค่ประวัติเรียกใช้งานเนี่ยตรงนี้จะเป็นศูนย์นะคะ เสร็จแล้วเราสามารถทำยังไงให้ตัวนี้ยุบลงมาได้นะคะ ใครที่ความจำเครื่องเต็มนะคะ ดูวิธีนี้สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ ข้อมูลที่เรามีการใช้งานใน LINE นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูป เป็นวิดีโอ เป็นไฟล์ข้อความเสียงต่างๆ เราสามารถลบได้นะคะ ถ้าตัวนี้ลบสีแดงนี่คือหายหมดเลยนะคะ ตัวอย่างเราจะเข้าไปดูว่าเราจะลบอันไหนบ้างนะคะ ที่จะให้ตัวเครื่องเราไม่เต็มนะคะ จะให้ LINE เราเข้าใช้งานได้ไวๆจิ้มเข้าไปเลย พอจิ้มเข้ามาเราสามารถเช็คได้เลยว่าที่เราเต็มเนี่ยในเครื่องเราเต็มอะไรนะคะ ตัวอย่างอันนี้ไม่มีสมาชิกในห้องนี้แล้วนะคะ คือเขาเลิกใช้ LINE นี้ไปแล้ว เราเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะลบข้อมูลทั้งหมดนะคะ จิ้มตรงนี้เลย จะหายเฉพาะของตัวนี้นะคะ เพราะว่า LINE นี้เขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ลองไล่ลบดูตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ย จัดการลบได้เลยค่ะ ทุกแชทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น LINE กลุ่มนะคะ LINE กลุ่ม LINE ส่วนตัวสามารถลบได้หมดเลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ยิ่ง LINE เก่าๆที่เขาไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยเราสามารถลบได้เลยนะคะ ลองลบเสร็จแล้วกลับไปดูว่าตรงเมื่อกี้ที่ LINE ที่เราใช้งานเยอะๆมันหายหมดไหมนะคะ มันยุบลงมาบ้างไหม จะทำให้ LINE เราที่เรียกใช้งานจะได้ไวขึ้นนะคะ หลังจากลบแล้วนะคะ เรากดกลับไปเช็คดูนะคะ ว่าหลังจากที่ลบไปแล้วเนี่ยมันยุบไปเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ LINE หยกเนี่ยใช้ไปทั้งหมด9กิกกว่านะคะ มาเช็คซิว่าเหลือเท่าไหร่ นี่เห็นไหมหายไปเยอะเลยนะคะ จาก9กิกกว่าเหลือ6กิกกว่านะคะ ลองเช็คกันดูค่ะ ของใครที่ค้างบ่อยเข้าไปเช็ควิธีนี้ได้นะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ว่าแอป LINE ของใครมีปัญหาบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ